สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านผือพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ผ่านระบบออนไลน์ณห้องประชุมกล้าวิจารณ์สกรระดับอำเภอบ้านผือ ระหว่างวันที่ 15-16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านผือ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณสกรระดับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านผือ พร้อมด้วยนางสาวกาญจนาบุตรดีครูสกรตำบล และนางสาวรัตนาพิลาเทพครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี 2568 ไตรมาสที่ 3 ถึง 4 โดยมีนายชินกร คะอังกุ ประธานพิธีเปิดณห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันฉัตรมงคล ร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำวังเดือน 5 ณ อ่างเก็บน้ำวังเดือน 5 บ้านถ่อนตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือ พร้อมด้วยนางสาวกชกรพรหมโอนครูชำนาญการ และนางสาวพัชรวดีนาทัน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีนายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดณห้องประชุมบ้านเชียงชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 20-22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นางอภิญญาอ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพ ภายในการนำมาตรฐานตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศตามกำหนดไปใช้ในงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายภาคตะวันออกเฉียงเหนือณโรงแรมโคสะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 22-23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือจัดโครงการพัฒนาบุคลากรการทำแผนกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการและการจัดเก็บงานทะเบียนณห้องประชุมกล้าวิจารณ์สกรระดับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านผือขอขอบคุณค่ะ